คนเกิดลัคนากรกฎในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 โดดเด่นเป็นพิเศษในเรื่องของการได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน รวมถึงมีโอกาสเดินทางไกลไปเที่ยวต่างประเทศหรือต่างจังหวัด รวมถึงในช่วงนี้เองการสอบแข่งขันการเข้าแข่งขันต่างๆนั้นจะมีโอกาสที่จะได้รางวัล รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่าน กลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนากรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 โดยคนเกิดลัคนากรกฎในปี 2566 เนี่ยโดดเด่นที่สุดก็คือในเรื่องของการได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน รวมถึงการที่มีโอกาสที่จะไปสอบแข่งขันหรือการประกวด รางวัลต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลยนะครับ รวมถึงการที่จะมีโชคลาภเนี่ยให้เดินทางไกลไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามานั่นเอง ส่วนในเรื่องของการเงินในช่วงของเดือนนี้เนี่ยคนลัคนากรกฎเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่าย ใช้สอยในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดอยู่นะครับผม ซึ่งการเงินเนี่ยจะดีขึ้นก็คงจะต้องรอกลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไป การเงินเนี่ยถึงจะดีขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยคนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษก็คือหลังสงกรานต์ปี 2566 นั่นเอง รวมถึงในเรื่องของการงานเนี่ยใครจะย้ายงานหรือหางานใหม่เนี่ยคนลัคนากรกฎแนะนำให้ไปหาช่วงหลังสงกรานต์หรือหลังเดือนพฤษภาคมปี 2566 ไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานดีมากกว่านั่นเองนะครับผม โดยในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 เนี่ยคนเกิดลัคนากรกฎมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเนี่ยอยู่ 2 เหตุการณ์ด้วยกันมาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเลยนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎหลังจากที่ดาวอาทิตย์ซึ่งย้ายเข้าสู่ภพมรณะของคนลัคนากรกฎในช่วงนี้เองคนลัคนากรกฎนั้นให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุการผ่าตัดรวมถึงในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของเงินทองนั้นให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะเสียเงินจะเสียทองมาจากเรื่องของสุขภาพหรือความเจ็บป่วยก็เป็นไปได้ รวมถึงให้ระมัดระวังบุคคลเพศชายเช่นพ่อหรือสามีนั้นจะนำความเดือดร้อนมาให้โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับผมโดยเรื่องราวร้ายๆเหล่านี้เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 15 เดือนมีนาคมปี 2565 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎหลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข6ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้ามาสู่ภพสุภะของคนเกิดลัคนากรกฎในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนากรกฎนั้นมีโอกาสที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศหรือต่างจังหวัดโดยเฉพาะในสถานที่ที่ใกล้น้ำนั่นเองรวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนา กรกฎนั้นในเรื่องของความรักนั้นเนี่ยจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงมีโอกาสที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการงานการที่เข้าประกวดหรือการสอบแข่งขันของ นักเรียนนักศึกษานั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโดย เรื่องดีๆดังกล่าวนั้นเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 12 เดือนมีนาคมปี 2566 นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนเกิดลัคนากรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ